Jack in the Box ท่านผู้ชมเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับกล่องเพลงผีสิงไหมครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนอีกครั้งนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผม Plugg และในวันนี้เราอยู่ในเกม Jack in the Box จะพูดซ้ำทำไม เกมนี้เป็นเกมอินดี้สั้นๆนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับว่า ลูกชายของเราเขามองเห็นเพื่อนในจินตนาการครับ เป็นเพื่อนที่ ผมเชื่อว่าใครในวัยเด็กน่าจะมีกันบ้าง และมั้งเพื่อนในจินตนาการของเด็กคนนั้นของลูกเรา แต่เราคนเป็นพ่อดันไม่รู้เลยว่ามันกำลังมีสิ่งแปลกปลอมและน่ากลัว ที่เราไม่อาจคาดคิดกำลังรอเราอยู่ และนี่คือ Jack in the Box ครับ จะเป็นยังไง ผมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วไปเบิ้งกันเด้อ ลูกของฉันชื่อเจมส์เขาพูดถึงแต่เพื่อนของเขาในจินตนาการน่ะฉันก็หวังว่ามันก็เป็นแค่เพื่อนจินตนาการเหมือนเด็กทุกคนมีอะนะ ตั้งแต่เขาได้พูดถึงคนนั้นแล้วก็ มันก็มีแต่เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นมากมาย และฉันก็นอนฝันร้าย ซึ่งมันรู้สึกเหมือนจริงมาก ทุกอย่างมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ มันเป็นแค่ขาวกับดำภาพอะและนี่คือความฝันของเราอย่างนั้นเหรอ เอาละครับ ตอนนี้เข้าสู่เกมแล้วนะฮะ ก็จะสังเกตได้ว่าเป็นภาพขาวดำ ถ้าเดาไม่ผิด เอาทำไมเมาส์มันโยกกระโดกกระเดกอย่างนี้ล่ะเฮ้ย อันนี้อาจจะเป็นในฝันของเราหรือเปล่าครับ คือลูกของเราชื่อเจมส์เขาเนี่ยพูดถึงเพื่อนในจินตนาการของเขาบ่อยครั้ง แต่เราด้วยความเป็นพ่อก็อาจจะแบบว่า เป็นเด็กแหละนะ ก็อาจจะมีเพื่อนในจินตนาการเหมือนครอบครัวอื่นๆทั่วๆไป แต่ว่าเพื่อนคนนี้ที่ลูกเราพูดถึงเนี่ย มันไม่ปกติ พูดถึงที่ไรก็มีแต่เรื่องแย่ๆเกิดขึ้น อย่างเช่น เฮ้ย เป็นอีหยังวะนี่ ดูเหมือนเราจะอยู่ใน สวน ไม่ใช่สวนดิ เขาเรียกว่า amusement park นะครับ amusement park นี่คือสวนสนุกนะ ก็เป็นที่ที่เด็กเขาอาจจะชอบมาชอบไป เราทำได้แค่เดินนะฮะ ไม่สามารถวิ่งเอาวิ่งได้เว้ย ซูมกล้องไม่ได้ แล้วภาพขาวดำหมดเลย คือนี่ผมไม่รู้ว่าเราต้องไปไหนนะครับ ก็เป็นสวนแบบสวนสนุกธรรมดาป่ะ มีพื้นที่ให้ผู้ปกครองนั่งรอเด็กๆเล่นสไลเดอร์ ม้าหมุน ชิงช้าสวรรค์ต่างๆ มีบ้านตัวตลกด้วยนะครับ แล้วดูเหมือนตรงนี้เป็นบ้านตัวตลกเขาเรียกว่า เฮ้ยแล้วมีอะไรอยู่ตรงกลางด้วย ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นกล่องเพลงไหมอะโอ้ดูหน้าตามันดิ เราเดินซ้ายขวาไม่ได้นะครับทำได้แค่กด E อ้าว คันโยกหายไปครับ แล้วเมื่อกี้เขาบอกกด EC เพื่ออะไรนะ อ๋อ เพื่อดู quest เราได้ objective find the missing handle for the music box ตามหาคันโยกสำหรับเกิดกล่องเพลงกล่อง โอ้ มืดแล้วเหรอ บ้าเอ้ย มืดแล้วครับ โอ้ยเย็ดโดแมงเอ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ดีก็มีเสียง ปิดประตูดังปลุกปักปุ๊บ ผมจะพยายามหันกล้องช้าๆนะฮะ เพราะว่า เวลาเดินมันก็โยกหัวอยู่แล้ว อาจจะมึนกล้องกันนะครับมึนหัว เราต้องตามหาคันโยกเหรอ เอ๊ะแล้วคันโยกมันจะไปอยู่ไหนได้ใช่ไหมอะ อาจจะเดินตามทางนี้ไปหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจ ต้องลองเดินไปดูนะครับ เพราะมันมีทางไง หรือจะอยู่บนสไลเดอร์มีไหม ป้าเอ้ย นี่มันฝันร้ายประเภทไหนกันเนี่ย ฝันถึง สวนสนุกเนี่ยนะ สวนสนุกชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าสวนสนุก แต่ทำไมดูมันไม่สนุกเลยอะ แล้วคันโยกจะอยู่ไหนนะ เฮ้ย นี่หรือเปล่าครับ นี่ไง เจอแล้วครับ ฮะ นั่นอะไร ดวงตา ของใคร ใช่ดวงตาไหม สวัสดีครับ คุณคือใครอะครับ ทำไมต้องมีดวงตามืดมิดมองเราด้วย แล้วประเด็นคือมีทุกซุ้ม every ซุ้ม have ดวงตา เหมือนมีคนจับจ้องมองจอเราอยู่ ตรงนี้ไม่มีนะฮะ แต่ว่าตรงนี้มี สวัสดีครับ ไม่ทราบว่า คุณคือใครเหรอครับ ทำได้แค่จ้องมองเรานะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไรจากเราหรือเปล่า แล้วเราก็เอาคันโยกมาใส่ไหมโบะ โอ้ชิต มีดวงตารอบตัวเราเลยครับ นึกว่าสับปะรด แล้วเราก็ต้อง หมุนคันโยกนะครับเพื่อให้กล่องเพลงทำงาน ถ้าใครไม่รู้การทำงานของกล่องเพลงเนี่ย คือเราต้องหมุนไปสักจุดหนึ่งให้มันเหมือนไขลานอะไขลานให้กล่องมันทำงานนะฮะ แล้ว ไม่รู้ว่าจะมีอะไรโผล่มาหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ spoil นะ แต่ว่า กล่องเพลงส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีอะไรโผล่ขึ้นมา แต่นี่มันอยู่ในสวนสนุกด้วยนะ เรา หมุนไปเรื่อยๆอะ หมุน ชื่อกล่องเพลงว่า Love Love อะไรอะ Loveling อะไรเนี่ยแม่ย้อย อะไร What What อยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วเรามาอยู่ใน เขาวงกตเหรอ ที่ไหนไม่ทราบนะครับ แต่ที่รู้ๆมันไม่ใช่เรื่องจริงแน่นอน ต้องเป็นความฝัน ตื่นสิ ตื่นสิตัวฉัน โคตรมืด คือผมไม่ชอบความมืดนะฮะ เอาจริงๆเลยอะ คือมันเป็นอะไรที่ แล้วนั่นอะไรอะ เป็น รถของเล่นนะครับ ทอยคา นี่มัน รถของเล่นของลูกฉันนี่ มันมาอยู่ในนี้ได้ยังไง เจมส์ ทางตัน เราต้องตามหาเจมส์นะครับ เพื่อเราอาจจะตื่นจากฝันร้ายนี้ เจมส์เอ้ย เจมส์อยู่หรือเปล่าลูก เชี่ยโคตร แย่บอกเลยคือแบบ เฮ้ยนั่นเจมส์หรือเปล่า เจมส์ เจมส์ เฮ้ย แล้วดูเหมือนเราจะตื่นแล้วนะครับ อ๋อเจมส์ เจมส์ลูกพ่อ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าลูก ต้องไปเอามีด มีบางอย่างเกิดขึ้นกับลูกเราครับ เราเป็นพ่อที่ดีเราต้องไปเอามีดที่ห้องครัวหัวคร่องห้องครัวมีดอยู่นี่ ใครก็ตามนะ ที่จะเอาลูกชายฉันไปอ่ะมึงต้องเจอมีดกู เจมส์พ่อมาแล้วเจมส์ กระแทกประตูครับ ไอ้เชี่ยหัวทะลุประตู เจมส์ โอ้พระเจ้า เลือดเต็มห้องลูกกูเลย เรามีกล่องเพลงอะไร มีกล่องเพลงอันเดิมอีกแล้วครับ กูต้องหมุนจริงๆเหรอวะเนี่ย คราวนี้รู้แล้วว่ามันจะต้องโผล่มาแน่นอน กูไม่ตกใจหรอก อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลย หรือมันเอาออกไปแล้ววะครับ โอ้ยมึงเอาลูกกูไปไหน ครั้งนี้มันไม่ใช่ฝันร้ายอีกต่อไป Jack in the Box ขอบคุณที่เล่น ครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมสั้นๆผมบอกแล้วว่าสั้น แทบจะสั้นมากเลยใช่ไหมล่ะสำหรับ Jack in the Box นะครับก็ผมว่าเป็นเกมที่ดำเนินเรื่องได้รวดเร็วนะแล้วก็สั้นแต่ได้ใจความแบบ ได้ใจกูมากเลยแหละคือผมกรี๊ดดังมากไม่ได้กรี๊ดอะตกใจร้องอะยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตัวดีแค่ก็จะฟังเสียงกรี๊ดอีกก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกัน See you.